เครื่องสูบน้ำที่แปลงใส่คาบูแดดแบบนี้เขาใส่นมหนูเบอร์อะไรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเปิดนมหนูออกมาให้เพื่อนๆดูกันว่า เครื่องสูบน้ำที่ใส่คาบูแดดเนี่ยใช้นมหนูเบอร์อะไร ดูไปพร้อมๆกันครับ แถมแถมแถม อ่าเปิดออกมาเรียบร้อย นมหนูที่ใส่ครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นไหม เดี๋ยวผม ซูมให้ดู เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะเบอร์มัน นมหนูที่ใช้ครับมันเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสิบฮะนมหนูน้ำมันเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งร้อยสิบนะ กล้องไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวกล้องให้กล้องโฟกัสก่อนครับ เห็นไหม เนี่ย นมหนูน้ำมันเบอร์หนึ่งร้อยสิบนะครับเพื่อนๆส่วนของอากาศก็คือตัวนี้ เป็นเบอร์สามสิบหกครับ นมหนูอากาศหรือตัวนมหนูเดินเบาเนี่ยเรียกง่ายๆ เป็นเบอร์สามสิบหกนะ เนี่ยประมาณเนี้ย สำหรับอัตราเร่งดีไหมนะครับก็ถือว่าดีนะ ใช้ ขี่สนุกครับขับขี่ได้สนุก บางคนเขาก็จะใส่ ไล่ไปอีกเบอร์หนึ่งนะ มันก็แล้วแต่ ไอ้นมหนูด้วยนะครับ แล้วแต่นมหนูยังไงก็แบบว่า พวกคาบูเทียมกับคาบูแท้เนี่ย บางทีนมหนูมัน มันไล่แล้วเนี่ยเราต้องเอาเบอร์ที่มันเหมาะสมที่สุดนะ อ่าอันนี้คือลงตัวนะครับสำหรับเครื่องนี้มันลงตัวที่หนึ่งร้อยสิบแล้วก็สามสิบหก บางเครื่องอ่ะ ก็จะไล่อีกเบอร์ เบอร์หนึ่งก็แล้วแต่ แล้วแต่เครื่องครับ ก็แล้วแต่ คุณภาพของคาบูด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เป็นคาบูเทียมนะ คาบูเทียมก็จัดไป หนึ่งร้อยสิบกับสามสิบหก ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคาบู เสียบ นี่ฮะคาบูแดดนะครับ ของเทียมแต่ว่าเขาก๊อปมาเหมือนอันนี้เลย ทุกวันนี้เนี่ยพวกตาพวกอันนี้เนี่ย คือเราไป มัวแต่ไปดูตาอันนี้ไม่ได้แล้วนะทุกวันนี้ คือต้องดูเกรดคุณภาพแล้วก็ดูเนื้อวัสดุของตัวคาบูด้วยนะฮะ บางทีเนี่ย เขาก๊อปกันแบบโอ้เหมือนกันเป๊ะอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย ก็มีประมาณนี้